สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคก็มาพบมาเจอกันนะครับ ทุกวันนะครับวันละคลิป สองคลิป ก็ชั่วโมงนี้เป็นใบตรวจนะครับ ก็ทยอยลงให้ FC อย่างต่อเนื่องนะครับ ฉบับนี้เป็น นะครับเซียนพันธุ์แท้ ที่ด้านในนี่ พลาดไม่ได้นะครับโดยประการทั้งปวง นั่นก็คือเลขนี้ท่านได้จะได้มานะครับ มังกรเมรัย นั่นเองนะครับ ก็งวดที่ผ่านมาเข้าหรือไม่เดี๋ยวมาตรวจทานกันนะครับส่วนงวดนี้นะครับงวดใหม่ที่จะออกวันที่หนึ่งธันวาคมเดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะมีเลขอะไรบ้างนะครับและแอดจะ ฟันธงให้ตัวไหน นะครับจะชี้ชัดให้ตัวไหนอย่างไรและ FC จะชอบตัวไหนก็ดูเอานะครับ แอดนำเสนอให้ FC FC ก็ตัดสินใจกันเอาเองเนาะเอาไม่ต้องคุยกันเยอะ มาแล้วก็ ให้ FC ได้ดูตรงนี้ก่อนก่อนที่จะไปกันยาวๆนะครับ แอดก็ทำเวลา จะคุมเวลาให้ ไม่เกินยี่สิบนาที FC อัปโหลดนานจริงๆนะครับนาน เหตุผลที่แอดลง ลงช้านะครับแล้วก็วันละคลิป ชั่วโมงนี้ เน็ตแอด <laughs> อัปโหลดนานจริงๆนะครับก็เลย เอาเอาทำเวลาก่อน มาดูก่อนนะครับคำเตือนนะครับเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นถึงจะเป็นใบตรวจก็ต้องย้อนหลังเพื่อการเดินหน้าจะได้รู้ว่า อาจารย์ไหนเข้าอาจารย์ไหนไม่เข้านะครับเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านถือสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอพี่น้อง FC โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับที่ เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคย้อนกลับไปนิดนึงนะ FC นิดเดียว อ่าอันนี้คือช่องทางที่ เอ่ออยากให้ FC ได้เอ่อ พอได้ ก็เรียกอะไร พอได้ เอ่อ ถ้าคิดว่าจะช่วยแอดนะครับ พอให้แอดได้มีรายได้บ้างนะครับเพราะแอดไม่มีรายได้เลย นะครับ ค่าเน็ตก็โอ้โหเดือนละ ขาดห้าร้อยอยู่ไม่กี่บาทนะครับ ค่าใบตรวจก็ ขึ้นราคา สรุปนะครับแอดไม่มีทุนจริงๆ FC นะครับ โฆษณาไม่มี FC เห็นอยู่นะครับถ้า ช่องไหนที่มีรายได้จะมีโฆษณาขึ้นมาปุ๊บก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาแล้ว ช่องแอด เอฟ ซี ลองดูนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบถ้า เอฟ ซี ท่านใดดูก็จะรู้ ต้นจนจบไม่มีโฆษณา ดังนั้นรายได้แอดก็ไม่มีแน่นอนนะครับ ช่องทางเดียวที่พอจะสนับสนุนแอดได้ก็คือนะครับ บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ สาม ห้า สาม สอง สาม สอง หนึ่ง สาม เก้า สี่ ประหยัดยิ้มพองตามนี้นะครับ ให้ เอฟ ซี เคลียร์ไปนิดนึง เผื่อใครอยากจะช่วยเหลือ ให้แอด พอจะไป อยู่หลอดไปได้นะครับ งวดงวดนะ ท่านละห้าบาทสิบบาทไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่ ว่ากันแล้วก็มาดูกันเลย ทำเวลาให้ เอฟ ซี ด้วยเนาะตรวจทานกันออกหนึ่ง สี่ ห้า สาม เจ็ด อ่า เอฟ ซี อยากดูเนื้อหาสาระละ หนึ่ง สี่ ห้า สาม เจ็ด นะครับ อ่าเดี๋ยวขอ เอาปากกาสีลงหน่อยจะได้ชัดๆใน เอฟ ซี นะ อ่า นี่ครับ ชัดขึ้นมาเลยเห็นไหมครับเด่นแจ๋วเลยเอาเดี๋ยวซูมใกล้ไปอ้าวประมาณนี้ เด่นห้ากับเก้าแอดไปเอาเก้าดวงแอดดูสินะ เอฟ ซี ดวงดวงไม่มีนี่มันเห็นผิดเป็นถูกตลอดเลย เอฟ ซี ว่าไหม ห้าเนี่ยนะครับ มาเด่นๆเลยแต่ว่าไม่มีสี่ห้าห้าสี่ นะครับก็ให้แค่สองชุด ก็เข้าตัวเด่นก็ถือว่าโอเคนะ เอฟ ซี เนาะเอามาดูงวดใหม่ครับงวดนี้ออกวันจันทร์นะ เอฟ ซี ออกวันจันทร์ที่หนึ่งธันวาคมแอดเขียนก่อนนะครับ จันทร์ที่หนึ่ง ธันวาคมสุดท้ายของปีอีกแล้ว ยังไม่ถูกเลยสักงวดเดียว เอฟ ซี นะครับแอดก็พยายามหวังว่าจะให้เข้า แต่แอดทำสูตรนะทุกสูตรเนี่ยเข้าหมดเลยนะ เอฟ ซี แต่เวลาแอดจับมาสรุปแล้วเอามาซื้อเองแอดสรุปยังไงแอดก็ซื้ออย่างนั้นนะครับ ก็นั่นแหละอย่างที่เห็นก็เลยไม่เข้ากันเนาะดวงยังไม่มาเอามาดูงวดใหม่ครับให้เด่นหนึ่งกับสี่ หนึ่งกับสี่อ่า ดูที่ดวงแอดจะมาไหมแอดเอาหนึ่ง นะครับแอดเอาหนึ่ง อ่า เอฟ ซี ชอบชอบเหมือนแอดก็จัดหรือว่าชอบสี่แตกต่างจากแอดก็จัดนะครับเด่นสองตัว หรือจะไม่มาทั้งสองตัวเลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะ อ้าวไปต่อครับ ฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะครับ อ่าเอาไม่มีอะไรอีกดูด้านในเลย เอฟ ซี เอออันนี้น่าจะไวจริงนะครับน่าจะไวอยู่ นะครับมาดูด้านในเลย นี่ครับ น่าจะไวอยู่ อยู่มาก็ เข้าไปดูด้านในเลยนะ เอฟ ซี อ้าว หมดก่อนออก หนึ่ง สี่ ห้า สามเจ็ดนะครับ หนึ่งสี่ห้าสามเจ็ด อ่ะตามนี้ ชัดเด่นขึ้นมาเลย เนี่ยที่แอดบอกบอกว่ามายากๆอ่ะแต่เขาก็มาได้นะครับเนี่ยมาแล้วเนี่ย สามแล้วก็ตรงนี้เจ็ดนะครับ ส่วนห้าเนี่ยแอดตีกรอบตรงนี้ก็มานะครับ โอเค ผมวันนี้มานะครับที่ว่ามายากๆเขาก็มาได้เนาะ ทุกอย่าง ก็เป็นแนวทางอย่างที่บอกนะครับ สิ่งเป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปได้หมดนะ เอฟ ซี เอ้าหมวดใหม่มาดูครับ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เจ็ดนะครับ หรือว่าทางตัวบนสุดเนี่ยเริ่มจะมาแอดชอบศูนย์ นะครับ อ้าวแล้วก็หนึ่ง อีกตัวก็เจ็ดอ้าวแค่นี้สามตัว เอฟ ซี ลองดูสิ อาจจะมาไหมนะครับ หกก็ชอบนะครับแต่ว่าเอาแค่สามตัวพอ นะครับ ประมาณนี้ ถอยมาครับ เลขเด็ดราชาดำแล้วก็ เลขเด็ดขุนคลังนะครับเข้าไหม หนึ่งสี่ห้าสามเจ็ด หนึ่งสี่ห้าสามเจ็ดเข้าสี่ เอฟ ซี เข้าสี่ห้า แล้วก็เข้าสี่ห้าอย่างเดียวนั่นแหละ เลขขุนคลังแอดไปเอาศูนย์ดูดินะ มาสาม แต่อันนี้ห้ากับเจ็ดแอดเอาเจ็ดถูก ห้าก็ถูก แสดงเอาแสดงเอาเจ็ดเอาห้าถูกหมดนะครับ โอเค แมนอยู่ครับแมนอยู่เดี๋ยวขอแอดแต้มปากกาสีนิดนึง นะครับ อ่าตรงนี้สามนะครับ ห้า เจ็ด เข้าดีอยู่ เอฟ ซี นะครับเอา ทั้งสองอาจารย์เข้าดีอยู่ เลขเด็ดราชาดำ นะครับเดี๋ยวแอดขอเลื่อนมาหน่อยนะ เดี๋ยวตกหลุมขีดขาดอีกเสียดายนะครับ เอาไว้ทำสถิติ หนึ่งแปดศูนย์สาม หนึ่งนะครับ หนึ่ง สามเอาประมาณนี้ หนึ่งก็ดูเอานะครับ หนึ่งอะไรว่าไปสามอะไรก็ว่าไป นะครับ จะมาสามเจ็ดอีกงวดไหม <laughs> เอาศูนย์ด้วยโอ้แอดลืมมองศูนย์ด้วย นะครับหรือจะศูนย์เจ็ดยังไง เนาะ ศูนย์ห้า เอาตามนั้นแหละ ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้น เอฟ ซี เนาะเอาลุย หน้า สองกับห้า ลุยข้างสี่กับเจ็ดเจ็ดอยู่แล้วนะครับ สองกับห้าก็เอาสองตามนี้ อ้าวต่อครับต่อต่อต่อ ศิลามณีแล้วก็นางฟ้าให้โชค งวดที่ผ่านมา ศิลามณีนะครับ หนึ่งสี่ห้า เข้าห้านะ เอฟ ซี หนึ่งสี่ ห้า สามเจ็ด เข้าห้า หนึ่งเข้าหลักร้อยไม่เข้าสามโอเค แต่ไม่มีเจ็ดนะครับหกผิด เข้าตัวเด่นสองตัวนะครับเข้าเด่นสามนางฟ้าให้โชค เข้าเด่นห้าศิลามณีนะครับ เข้าตัวเด่น เอามาดูวันนี้ศิลามณีให้เด่นศูนย์อ้าวชอบนะครับ ส่วนนางฟ้าให้โชคให้สองกับแปด สองกับแปด เอาสองไป โอ้ยแปดก็งาม เอฟ ซี นี่ นะครับแปดหนึ่งแปดเก้า นะครับ สองก็สองเจ็ดนะแอดชอบเจ็ดนะครับ ประมาณนี้ <coughs> ต่อนะครับ โป่งปิดบัญชี งวดที่ผ่านมาโป่งปิดบัญชีให้แปดหลุดนะครับ หลุด ตรงนี้ อ่า สาม เจ็ดอ่าอย่างนี้เอาอยู่ สี่ห้าอ่าเอาอยู่ อ่าอย่างนี้ได้นะครับ อ่าอย่างนี้ได้ อ่านี่ครับของเก่านะครับมาดูของใหม่ครับ ของใหม่โป่งปิดบัญชีให้สามนะครับ ศูนย์สามหรือเปล่า หนึ่งสามหรือเปล่า อ่า ส่วนตรงนี้นะครับ หนึ่ง แปด ที่แอดมองว่าแอดชอบ อ้าวหก หกทั้งสิบทั้งหน่วยเลย อ่าศูนย์อีกตัวหนึ่งแต่ศูนย์นี่แอดมองไปขึ้นบนนะสินะครับ แปด หกอ่ะ ประมาณนี้ หกศูนย์หกหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่ง ประมาณนี้เลย เอาต่อครับ เจ้าแม่ตะเคียนทอง เจ้าแม่ตะเคียนทอง งวดที่ผ่านมา เด่นเก้านะครับหนึ่งสามห้า เข้าสามเข้าห้า แต่ไม่มีสามเจ็ดนะ เอฟ ซี เข้าตัวเด่นสี่ตัวเข้าสอง นะเจ้าแม่ตะเคียน งวดนี้เด่นสี่ตัวให้เด่นสี่นะครับใหญ่เด่นสุดแล้วก็ศูนย์หกแปด งั้นมองศูนย์นะครับ มองหกอ่าตามนี้ เซียนมาตามนัดให้สี่นะครับ งวดที่ผ่านมาให้หนึ่งไปเข้าหลักร้อยถือว่าผิดนะครับ วันนี้ให้สี่อ่า เอฟ ซี ว่าไง ชอบก็จัดนะครับ อ้าวไปดูกุมารทอง กุมารทองแล้วก็แรงจริงไม่ใช่แรงเชียร์ <coughs> กุมารทองงวดที่แล้วให้ศูนย์ผิดนะครับ หนึ่งเจ็ดสามเก้าเข้าเจ็ด เจ็ดสาม อ่าสามเจ็ดนี่อ่าโอเคแอตติกไว้เดือนละสามเจ็ดนี่ เข้าสองตัวถือว่าโอเคเลยนะครับ อืม แจ๋ว อ้าวงวดนี้มาดูแรงจริงไม่ใช่แรงเกียร์สี่เก้าสองหก แอดไม่ลังเลเลยครับเก้า สองกับหกเนี่ย พอๆกันเลยนะ แอดเอาหกแล้วกันนะครับหก แค่นี้นะครับส่วนกุมารทองให้เจ็ดนี่ของ ของมัก แอดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเจ็ดจะมานะครับ เอามาดูถอยมาอีก อันนี้ อ่าเดี๋ยวแอดซูมกันมานิดหนึ่งจะได้ใหญ่หน่อย หลายอาจารย์นะครับรวมกัน เดี๋ยวไล่ทีละอาจารย์นะครับเริ่มตั้งแต่เซียนบ้วย นี่เซียนบ้วยงวดที่แล้วให้เด่นหนึ่งสี่ห้าเก้า เข้าสี่ห้า ถ้าจะเป็นหลักร้อยหนึ่งสี่ห้าเข้าหมดเลยนี่ เอฟ ซี นะครับ ไม่ธรรมดาเนี่ยเซียนบ้วย หนึ่งสี่ห้าตรงๆเลยนะครับ ตัวเด่น เสียบัญชาให้หนึ่งเข้าหลักร้อยถือว่าไม่เข้า เพชรบางกรวยนะครับมันนี่ สามหกเจ็ดแปดอ้าวเพชรบางกรวยก็ไม่ธรรมดา สามกับเจ็ดนะครับนี่ แอดไปมาร์กหก <coughs> เนาะ เอฟ ซี <laughs> ดวง เจ็ด เจ็ดมานะครับเจ็ดมาแต่ไม่มีสามเจ็ด เอฟ ซี เออแต่เขามีสี่ตัวเนี่ยสามเจ็ด สินบ้วยสี่ห้าหนึ่งสี่ห้า พอๆกันนะครับส่วนเทพบัญชาให้สี่ สี่ก็มานะ แต่ไม่มีห้า เทพบัญชาบนให้ หนึ่ง หนึ่งไม่มานะครับหนึ่งไม่มา มาหลักร้อยถือว่าผิดนะครับ ส่วนเดชมังกรหยกให้สองไม่มา ห้ามานะครับ ไม่มีห้าสี่ก็มาแต่ตัวเด่นก็ยังดีที่มา อ่าตามนี้ สี่อาจารย์ห้าหกอาจารย์เอา มาดูเรื่องของแต่เซียนบ้วย เอฟ ซี เซียนบ้วยงวดนี้ สองสามห้าแปด สองกับสาม สามเจ็ดจะมาอีกงวดละมั้ง เอฟ ซี นะครับ <coughs> อ้าวเทพบัญชาให้หกสามหกเจ็ดหกแปดหก หกนี่จะมาไหม ลองดูนะครับ ส่วนเทพบัญชาล่างให้หนึ่ง อ่ะมาดูเอาครับเพชรบางกรวยนะครับศูนย์หนึ่งสี่เก้า ศูนย์หนึ่งสี่เก้า หนึ่ง แล้วก็เก้า นะครับ เก้าห้า เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าสามอีกตัวจะเหลือไว้ทำอะไรเนาะ อ่ะนี่ นะครับ เดชมังกรหยกห้ากับเจ็ดงวดนี้ ห้ากับเจ็ดแอดมองเจ็ดนะครับ เจ็ดนี่ชอบหมดเลยนะ เอฟ ซี ชอบหมดเลย อ่าเจ็ดเก้าเน้นเลยนะครับ เจ็ดศูนย์ แค่นี้ <coughs> อ้าวสุดท้ายท้ายสุดมังกรเมลัยพระเอกในเล่มนี้เลย เอฟ ซี นะครับมาดูงวดก่อนที่เข้าไหม นะครับ อ่าออก หนึ่ง สี่ ห้า สามเจ็ดนะครับ นี่เข้าสาม อ่านี่สามเจ็ดเนี่ยแอดบอกหลายครั้งละหลายคลิปด้วย ถ้าตัวเด่นมาชุดจะมาตามทันทีใน เอฟ ซี นี่ครับ ก็เข้าที่เด่นสาม ทีนี้สามนะครับ ถอยนิดนึงเนี่ยมาชนกับเพชรบางกรวยแอดเอามาชนกันนั้น สามชน หกชน นะครับจะมาที่สามนะครับ อ่า ส่วนเพชรบางกรวยหนึ่งสี่ห้าเก้า ไม่มีตรงเลย นะครับมาตรงกับเทพบัญชา ตรงกับมังกรหยก เนี่ยสายนี้ เพชรบางกรวยนี่นะครับตรงกับ เลขนี้ท่านได้จะได้มามังกรเมลัยมาดูวันนี้ชนเลขอะไรเพชรบางกรวยกับมังกรเมลัย นะครับ เพชรบางกรวยศูนย์หนึ่งสี่เก้า หนึ่งกับเก้าอ้าว ชนกันที่หนึ่งเก้า เอฟ ซี นะครับและแอดก็ชอบเก้าด้วย นะครับ หนึ่งก็สวยเอา อ่าแอดเอาทั้งหนึ่งทั้งเก้าเอาเจ็ดจะโอ้ยจะลืมเจ็ดได้ไง นะครับหนึ่งเจ็ดเก้าเหลือห้าไว้สี่ตัวหนึ่ง <laughs> ถ้าเก้ามานะครับ เก้าศูนย์นี่น่าสนทีเดียว ก็เก้าแปด <coughs> ใน เอฟ ซี ส่วนอีกสามตัวนี่ก็น่าสนหมดเนี่ยเกี่ยวกับเก้า ส่วนหนึ่งก็ข้างบนนะครับข้างบน ก็หนึ่งศูนย์หรือเปล่า นะครับ อ่าหนึ่งแปดนี่ ส่วนห้ากับเจ็ดแอดเอาเจ็ดนะเจ็ดศูนย์ครับ เจ็ดแปด <coughs> ประมาณนี้ เอฟ ซี นะครับ ก็ชอบก็จัดไปเนาะ เอาก็ได้เวลาพอดียี่สิบนาทีแอดคุมเวลาเอาให้ เอฟ ซี แคปกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่ะด้านหน้าครับด้านหน้า สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายนี้ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค จงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้รอดพ้นจาก พยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับเสี่ยงโชค ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและเสี่ยงโชค ชนิดใดๆก็ขอให้โชคดีถูกรางวัลทุกท่านทุกคนนะครับ เอฟ ซี คลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับผม